ทำอย่างไรเราจะอยู่กับคนรอบข้างได้อย่างมีความสุข เราอยากให้คนรอบข้างเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขานะคะ เพราะว่าพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างมันทำให้เราเนี่ยขัดใจขุ่นข้องหมองใจทำให้เราโกรธทำให้เราไม่พอใจนะคะ สิ่งที่จะแก้ไขได้อย่างดีที่สุดนะคะ ที่แก้ไขจากภายในของเรา แก้ไขจากจิตใจของเรา แก้ไข mindset แนวคิดของเราทั้งหมดเลยนะคะ และทำให้เราเนี่ยสามารถให้อภัยคนรอบข้างได้แล้วกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้นะคะ สิ่งนั้นก็คือการนั่งสมาธินั่นเองนะคะ การนั่งสมาธิคือเราจะต้องนั่งสมาธิในการเซตจักระหรือว่าปรับจูนศูนย์พลังงานของเรานั่นเองนะคะ การนั่งสมาธิแบบเซตจักระ ครูจะใช้การเซตจักระตามรูปแบบการนั่งสมาธิของดร.โจดิสเพนซ่านะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยส่งพลังงานแห่งความรักความเมตตา พลังงานบวก พลังงานดีๆ ไปสู่จักระแต่ละศูนย์นะคะ และเมื่อเราจูนพลังงานภายในตัวเราได้แล้ว จูนพลังงานเพื่อเข้าสู่สนามควอนตัมได้แล้ว เราจะตระหนักรู้ความจริงภายในตัวตนของเรานะคะ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราไม่มี เราคือพลังงาน จริงๆแล้วเนี่ยรูปกายของเราที่มาอาศัยอยู่ในโลกสามมิตินี้ ร่างกายของเรานี้นะคะ มันเป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้สื่อสารระหว่างโลกภายในกับโลกภายนอกของเราเท่านั้นเองนะคะ เราจะเห็นว่าตัวเราอารมณ์ ความคิดความรู้สึก มันแสดงออกมาตามพฤติกรรมที่มากระทบกับเรา เราจะเห็นตัวเราและผู้คนรอบข้างเราทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งในแต่ละวัน เพื่อที่จะทำงานร่วมกัน และบังเอิญว่ามีพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น มันมากระทบจิตใจเรา และสิ่งนั้นมันทำให้เราไม่ชอบ มันทำให้เราโกรธ มันทำให้เราขุ่นข้องหมองใจจากการกระทำต่างๆเหล่านั้น จากพฤติกรรมของผู้อื่น ที่มันไม่เป็นไปตามดั่งใจของเราที่เราต้องการ มันเลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าตัวตนของเรา ตัวตนรูปกายภายนอกของเราที่เป็นอัตตาที่เป็น identity ของเรา ที่คนคนนี้อยู่ในร่างนี้ มีชื่อนี้ มีตำแหน่งนี้ มีผิวสีนี้ มีรูปร่างแบบนี้ มีที่มาที่ไป มีเรื่องราวที่เราก่อตัวขึ้นมา ให้ตัวตนของเรารูปกายของเราเนี้ยมันเป็นอัตตา มันเป็น identity ของเราเนี่ยทำให้เราคิดว่าอัตตาตัวนี้เนี่ยมันคือตัวตนที่แท้จริงของเรา และเมื่อใครที่ไม่ได้ทำตามความต้องการของเรา มันผิดเพี้ยนไปจากวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะให้เขาทำแบบนึง แต่เขาดันไปทำอีกแบบนึง ซึ่งมันไม่ตรงตามจุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายหรือว่าความต้องการของเรา มันเลยทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ และทำให้เราไม่ชอบในพฤติกรรมนั้น และสมองของเราก็ปรุงแต่งเรื่องราวต่อไปอีกว่า เราไม่ชอบคนคนนั้นทั้งที่คนคนนั้นเนี่ยเขามีหลายพฤติกรรมมากๆเลยนะคะแต่เราจะไปตัดสินในพฤติกรรมที่เราไม่ชอบและเราก็จะรวมความทั้งหมดว่าคนคนนั้นเป็นคนไม่ดีเป็นคนที่แตกต่างจากเราคิดต่างจากเรามันจึงเกิดการแบ่งแยกแตกแยกตัวเราและตัวเขาออกจากกันนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าสมาธิบ่อยๆแล้วเราจูนพลังงานตัวเองบ่อยๆเข้าไปสู่สนามควอนตัมบ่อยๆทำให้เราเนี่ยอยู่ในดินแดนแห่งความเป็นไปได้อยู่ในสถานที่ที่ไม่มีสถานที่อยู่ในกาลเวลาที่ไม่มีกาลเวลามันคือความว่างเปล่ามันคือคลื่นพลังงานซึ่งจริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงของเราที่มันอยู่ภายในที่มันเป็นจิตวิญญาณของเราจริงๆเราก็เป็นแค่คลื่นพลังงานหากว่าเราเข้าสมาธิบ่อยๆมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ความจริงในสิ่งนี้เชื่อในสิ่งนี้และรู้ที่มาที่ไปของเรา มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจชีวิตในโลกภายนอกได้นะคะว่าจริงๆแล้วแท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยนะคะมันเป็นเพียงมายาที่มันเป็นสถานการณ์และประสบการณ์ต่างๆที่เรารับรู้มาแค่นั้นเองนะคะเมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนคลื่นพลังงานตัวเราจากการนั่งสมาธิในโลกภายในของเราเนี่ยมันจะสามารถสื่อสารข้อมูลลงจิตใต้สำนึกของเราได้และจิตใต้สำนึกของเรามันจะส่งข้อมูลมาที่สมองของเราและสมองของเราหรือว่าจิตสำนึกของเราเนี่ยมันจะตระหนักรู้ได้ด้วยปัญญาของมันเองนะคะแล้วมันจะหลั่งสารเคมีที่ชื่อว่าฮอร์โมนออกซิโทซินออกมานะคะฮอร์โมนชนิดนี้มันจะทำปฏิกิริยากับสมองของเรานะคะทำให้เราเนี่ยสามารถลดพลังงานของอารมณ์ของเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดอารมณ์กลัวอารมณ์ที่เรากังวลใจขุ่นข้องหมองใจนะคะหากว่าสมองของเราเนี่ยหลั่งสารเคมีชนิดนี้ออกมาและมันจะเกิดการเยียวยาตัวเองจนระดับพลังงานอารมณ์เหล่านี้เนี่ยมันหายไปนะคะแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นนะคะและเมื่อความรู้สึกรักตัวเองเกิดขึ้นนะคะคุณจะรู้สึกเป็นอิสระและคุณจะปลดปล่อยตัวเองจากอารมณ์ลบๆเหล่านั้นได้เลยนะคะอยากจะยกตัวอย่างการปรับจูนพลังงานเพื่อที่จะให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะหากว่ามีเหตุการณ์หรือประสบการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณและคนรอบข้างของคุณนะคะตอนนั้นเนี่ยความคิดของคุณคุณก็จะคิดว่าตัวคุณเองน่ะถูกตัวคุณเองเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างถูกต้องแล้วแต่คนที่เป็นคู่กรณีกับคุณเนี่ยทำผิดและคุณจะมองว่าเขาเนี่ยพลังงานต่ำคนอื่นเป็นคนคิดลบแต่คุณคิดบวกแล้วคุณคิดเข้าข้างตัวเองเพราะสมองของคุณมันก็จะทำงานแบบนั้นอย่างอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะเพราะสมองทุกคนเนี่ยก็จะปกป้องตัวเองแล้วก็เอาตัวรอดอยู่แล้วเพราะเมื่อคุณเผชิญกับเหตุการณ์ที่ขัดแย้งกับคนรอบข้างของคุณนะคะ ณตอนนั้นเนี่ยคุณได้ตัดการเชื่อมต่อจากพลังงานแหล่งกำเนิดของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะและสมองในโหมดของการเอาตัวรอดหรือการปกป้องตัวเองเนี่ยมันจะทำงานอย่างอัตโนมัตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะคิดว่าคนอื่นเป็นคนไม่ดีคนอื่นเป็นคนคิดลบแต่ตัวเองเนี่ยคือถูกและจะเข้าข้างตัวเองว่าตัวเองเป็นคนคิดบวกตัวเองคิดถูกต้องแล้วคนที่เป็นคู่กรณีของคุณนั่นแหละที่คิดผิดที่ทำผิดที่เป็นคนผิดในเหตุการณ์นี้นะคะแต่ครูอยากจะให้ย้อนกลับมาถึงกฎแรงดึงดูดนะคะหากว่าตัวคุณอยู่ในพลังงานที่สูงและคุณคิดว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่คิดบวกอยู่ตลอดเวลาคุณจะไม่สามารถดึงดูดคนที่คิดลบคุณจะไม่สามารถดึงดูดเหตุการณ์ที่มันแย่ๆให้มันเกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะคะเพราะกฎแรงดึงดูดมันทำงานอยู่ตลอดเวลาโดยอัตโนมัติของมันอยู่แล้วคือหากว่าคุณอยู่ในพลังงานสูงๆคุณก็จะเจอแต่เรื่องราวดีๆเจอแต่ผู้คนดีๆเจอแต่ด้านดีๆของผู้คนเหล่านั้นนะคะแต่หากเมื่อใดที่คุณเจอเหตุการณ์ร้ายๆเหตุการณ์ที่มันแย่ๆนั่นคุณเป็นคนดึงดูดมันเข้ามาเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากคุณจะแก้ไขเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นตอนะคะคือคุณต้องเข้าสมาธิบ่อยๆเพื่อที่คุณจะมีสติและคุณจะสามารถโฮพลังงานบวกพลังงานสูงๆได้อยู่ตลอดเวลาเปรียบเทียบเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเป็นเครื่องบินเจ็ตที่บินสูงอยู่ตลอดเวลาคุณจะไม่สามารถเจอกับคนที่พลังงานต่ำๆเจอเหตุการณ์ที่แย่ๆเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่มันเกิดขึ้นจากพลังงานต่ำๆได้เลยนะคะเพราะว่าช่องสัญญาณมันไม่เท่ากันนะคะในทางกลับกันนะคะหากว่าคุณเป็นแค่นกกระจอกนะคะที่มีพลังงานต่ำๆคุณก็สามารถบินได้ในเพดานบินที่มีระดับพลังงานต่ำๆถึงแม้ว่าคุณอยากจะเจอสถานการณ์ดีๆอยากจะเจอผู้คนดีๆอยากจะเจอโอกาสดีๆอยากจะเจอแต่ด้านดีของผู้คนคุณก็ไม่สามารถที่จะเจอได้นะคะเพราะว่าคลื่นพลังงานนั้นน่ะมันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเครื่องบินเจ็ตกับนกกระจอกมันจะไม่มีวันบินเจอกันได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้คุณเจอเหตุการณ์ที่ขุ่นข้องหมองใจกับคนรอบข้างและอยากจะให้เขาเปลี่ยนแปลงนะคะให้คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวคุณให้ตัวคุณเนี่ยอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูงอยู่ตลอดเวลานะคะถึงแม้ว่าคุณจะเจอผู้คนเดิมๆคนรอบข้างของคุณเนี่ยยังเป็นคนเดิมนะคะแต่ว่าคุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิตของคุณมากขึ้นเขาเนี่ยจะไม่แสดงพฤติกรรมในพลังงานที่ต่ำๆกับคุณได้นะคะเขาจะแสดงพฤติกรรมที่เป็นพลังงานบวกจากการเข้าใจธรรมชาติของตัวคุณและเข้าใจธรรมชาติของคนอื่นเพราะคุณได้ปรับจูนพลังงานของคุณเปลี่ยนข้อมูลการรับรู้ใหม่จากภายในของคุณ มันจะทำให้คุณเนี่ยดึงดูดแต่สิ่งที่เป็นด้านดี สิ่งที่เป็นด้านบวก พฤติกรรมดีๆ และพลังงานสูงๆที่ออกมาจากผู้คนที่อยู่รอบข้างของคุณนะคะ และผู้คนรอบตัวคุณเหล่านั้นนะคะ เขาจะไม่รู้ตัวเลยนะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถที่จะแสดงพฤติกรรมที่เป็นพลังงานลบๆกับคุณได้ เพราะว่าพลังงานของคุณกับเขามันไม่เข้าขั้วกัน คุณจะดึงดูดเฉพาะพลังงานดีๆ คุณจะดึงดูดเฉพาะเหตุการณ์ดีๆ คุณจะดึงดูดเฉพาะนิสัยดีๆ พฤติกรรมดีๆ ของคนรอบข้างของคุณนะคะนี่คือกฎแรงดึงดูด นี่คือกฎสัจธรรม นี่คือการปรับจูนพลังงาน ที่แก้ไขและเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองและคนรอบข้างของคุณในระดับพลังงานจากพลังงานภายในของคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าประโยชน์ของการนั่งสมาธิมันมีมากมายจนไม่สามารถที่จะบรรยายหมดได้นะคะ และนี่ก็เป็นแค่ปัญหาหนึ่ง เป็นแค่หัวข้อหนึ่งที่มันสามารถแก้ไขจากต้นตอของปัญหาได้เลยนะคะ หากใครที่อยากจะมีชีวิตนับจากวันนี้เป็นต้นไปให้มีปัญหาน้อยลง และสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยความเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น และสามารถที่จะมีความสุขจากภายในจริงๆ กับทุกเหตุการณ์ กับทุกผู้คน กับทุกประสบการณ์ของชีวิตที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ให้คุณเริ่มนั่งสมาธิตั้งแต่วันนี้และทำอย่างต่อเนื่องไปจนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิตนี้ของคุณเลยนะคะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปและปาฏิหาริย์ต่างๆในชีวิตมันจะเกิดขึ้นอย่างเหลือเชื่อ และคุณไม่สามารถคาดเดาความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณได้เลยนะคะ หากใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ อยากจะให้ครูทำคลิปสอนและช่วยอธิบายให้เข้าใจ เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขและมีปัญหาในชีวิตน้อยลงนะคะ ก็เขียนบอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามครูเอลิน่าได้ทุกช่องทางสื่อโซเชียลด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow แล้วก็กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ